ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Fortune Tiger นะทุกคนเกมนี้โอ้โหไม่ได้เล่นโคตรนานอะแทบจะไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำเพราะว่ารอเรนไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้นะ ก็ วันนี้ก็เห็นในตาราง Golden Time มีในช่วงบ่ายๆนะรอเรนก็เลยมาลองเล่นหน่อยละกันนะ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้รอเรนพกทุนมาที่พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะ เริ่มที่ bet ยี่สิบกด auto play หนึ่งพันรอบ นะ ทุกคนเกมนี้มันไม่มีให้เขาเรียกว่าอะไรอะ อุ๊ย สี่ร้อยวะ เออ เกมเนี้ยตัวตำลึงโคตรจะแพงนะทุกคน ตำลึงวาย ก็คือมาก็คือรวยปังปัวไปเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนรอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเล่นหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเล่นเลยก็ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอจริงๆก็ search ไปใน Google ก็ได้ค่ะทุกคน search ไปว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ เล่นที่ตอนนี้รอเล่นเล่นที่นั่นที่เดียวเลยนะยังไม่มีที่อื่นให้เล่น เมื่อก่อนรอเล่นก็เป็นนะไอ้ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็คือหาเว็บใหม่ไปเรื่อยๆอะ เออเป็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นพอรู้สึกขี้เกียจแล้วก็ แล้วก็ไม่รู้จะย้ายไปเล่นเว็บไหนด้วยเพราะยังไม่เจอที่ถูกใจ นะก็เล่นที่นี่ก็ เล่นได้เขาก็ให้ถอนจริงเราเล่นก็จะไปไหนดีวะก็คงไม่ไปอ่ะ เพราะแบบพอไปเว็บใหม่ใช่ไหมเราก็ต้อง สมัครอีกอ่ะเออขี้เกียจสมัครด้วยประเด็น <laughs> เรื่องเยอะปะ เออเล่นที่ไหนได้เราเล่นก็เล่นที่นั่นไปนะทุกคน แต่ที่ Megagame เล่นได้จริงๆเขาก็จ่ายจริงนะ ก็เล่นที่ Megagame หกห้าอย่างเดียวเลย อย่างเดียวละทุกคน วันนี้เราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนเออ เออเกมเสืออยู่ในตารางช่วง เที่ยงถึงหกโมงเย็น ใครที่อยากเล่นตามรอเล่นก็สามารถเล่นตามได้เลยนะคะหรือว่าใครที่ เออไม่อยากเล่นตามหรอกพูดเยอะพูดมากขี้โม้ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะทุกคน ดูเป็นแนวทางก็ได้เออเรียกเรียกว่าเป็นแนวทางได้ปะ เออนั่นแหละก็ดูก็ได้นะทุกคน <laughs> โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อน พันห้าพี่ว่าไงเหลือพันหนึ่งละ เกมนี้คือต้องรอให้เออเนี่ยให้เสือมันแจะโอ้โห ส้มว่ะส้มไม่แพงนะทุกคนแต่ว่า ถ้าเต็มกระดานก็ก็ได้นะขอเต็มเต็มได้ไหม อีกสอง เออสวยคูณสิบ หกร้อย เกมเนี้ยมันลุ้นแค่นี้เลยอะทุกคน ลุ้นแค่นี้แหละ ขอแค่ให้เป็นตัวแพงนะ เพิ่มเบ็ดนะทุกคน ถ้าเป็นตำลึงนี่ก็จะสวยมากนะ กับไอ้เขียวๆเนี่ย ไอ้เขียวๆเนี่ยทุกคน เนี่ย ถ้าไอ้เขียวๆมาเต็มกระดานก็คือรวย ยิ่งตำลึงยิ่งรวย ยิ่งเป็นวาย ยิ่งแทบจะไม่มีโอกาสนะ ถ้าเป็นวายอะ ยากมากบอกเลย ถ้าวายเต็มแผงเงี้ยแบบ เฮ้ย ต้องดวงดีขนาดไหนวะ แต่รอเล่นเคยเล่นรอบ รอบสองรอบเองนะ แล้วก็ไม่ค่อยเล่น เพราะไม่ชอบเกมแนวนี้จริงๆมันไม่รู้ทำไม แต่ว่าใครที่แบบชอบเกมเร็ว รู้เร็วอ่ะ ก็คือเล่นได้นะทุกคน รู้เร็วหมายถึงว่า ถ้าได้ก็ได้เลย ถ้าหมดก็คือนั่งซึม <laughs> นั่งซึมเป็นส้วมซึมเลยนะ อุ๊ย ค่อนข้างที่จะโยนตัวแพงอยู่นะตอนเนี้ย โอ้โห ขอเต็มหน้ากระดานได้หรือเปล่า โอ้โห อุ๊ย สวยคูณสิบ หกพันปะ เฮ้ย ใช่ปะ อุ๊ย จริงเลย อุ๊ย สวยจัด เท่าไหร่ หกพัน เลิกเลยดีไหม <laughs> เก็บทุนไปเล่นตอนดึกๆต่อทุกคน เอาดีไหม ยังไงดี เพิ่มเบ็ดไปอีกสักหน่อยละกันนะ เผื่อ เผื่อแตกหมื่นระบายเนี่ยทุกคน เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ขอตัวแพงๆหน่อยละไหม โอ้โห ขอ ขอ เนี่ย ถุงแดงก็ได้ ซองแดง อุ๊ เกมเนี้ยเป็นเกมแนวเดียวกับเกมวัวเลยนะทุกคน เกมวัวก็ ก็เวลาจะโยนโหดก็แบบโหดมาก แต่ แต่วัวยึกยักเก่งกว่าเสือนะ หรือเปล่าหรือคิดเอง แต่เสือมันน่ารักอะทุกคนดูหน้ามันดิ ตอนที่มันทำท่าจะโยนแล้วมันไม่ได้อะ คือมันทำหน้ามุยอะ ลดเบ็ดนะ เดี๋ยวจะหมดซะก่อน ลดเบ็ดไปก่อนแล้วกัน นะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูเราเรนเป็นครั้งแรกนะ เราเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะทุกคน เออทุกคนสามารถคอมเมนต์คุยกับรอเรนได้เลยนะ เดี๋ยวรอเรนจะมาตอบทุกคนเลย ไม่เดี๋ยวหรอกตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ อยากให้เล่นเกมอะไร เบน เบนวะ ใครอะ เบนอะ <laughs> ทุนเท่าไหร่ เบ็ดเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน หรือว่าใครอยากพูดอยากคุยอยากถาม ถามได้เลยนะ เราเล่นตอบทุกคอมเมนต์นะทุกคน ตอบช้าแต่ตอบนะจ๊ะ อะไรแบบนี้นะ หูตังลดมาเหลือ สี่พัน น่าจะหยุดตั้งแต่ หกพัน อะไรครับเนี่ย โยนไปสองรอบแล้วนะวันเนี้ย สองรอบแล้ว ส้มกับ ถุงแดง ถุงแดงซองแดง เฮ้ย เงียบกริบเลย รถเบ็ดมาแล้วเงียบกริบเลย What the fuck What the fuck มากทุกคน โอ้โห เนี่ยเห็นปะ คือถ้าถ้ามันให้อ่ะก็คือให้แล้วก็จบแต่อันนี้คือไม่เออน่ะ คือไม่ให้ก็คืออย่างเงี้ยแหละทุกคน อย่างเกมแนวอื่นใช่ปะที่เป็นพวกสาวทำอ่ะ มันก็ยังมีแบบ ได้สองสามบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือไม่ได้เลยนะ เนี่ยเราเรียนเลยไม่ค่อยชอบอ่ะ เออเขาเรียกว่ารายจ่ายมัน มันค่อนข้างน้อยอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไหลแบบ เกมอื่นอ่ะ มันก็หมุนแต่อย่างเงี้ยอย่างเดียว แอบเซ็งเหมือนกันนะ เหลือสามพันละ พกมาพันห้าเหลือสามพันกำไรพันห้า แต่ไม่เป็นไรใช้กำไรเล่นอยู่นะตอนเนี้ย กำไรข้อมืออะทุกคนรอเล่น อืมว้าวสองรอบแล้ว ทำมาเป็นกอดองกอดอก จะจ่ายก็โยนให้มันจบๆนะนะน้องนะ นะเสือนะ เสือเก็บไว้มาเยอะแล้วนะ ทุกคนช่วงนี้ตอนบ่ายอากาศมันแบบร้อนอบอ้าวมากเลยอะรอเรนอยากจะนอนมากเลยอากาศอย่างเงี้ยอยากนอนไม่อยากทำอะไรแล้วอะ โอ้โหเหลือสองพัน สองพันหก เลิกเหรอ กำไรนิดเดียวเองอะโอ้โหงี้เลิกตอนหกพันก็ดี เสียดายจังเลยอะ อยากจะร้องได้อุ๊ยโยนแล้ววิขอเต็มแผงเลยปะ ถ้าเต็มแผงแล้วเลิกเลย เลิกเลย อุ๊ยสวย สองพันปะ เออรออะไรล่ะ สวย รอเล่นไม่เลิกหรอกขออีกหน่อยแล้วกัน <laughs> ขออีกนิดนึงนะ ดูมันมันกดเราเหรอเสือขออีกนิดนึง ขออีกสักนิดนะ เมื่อกี้เสือโดนหลอก รอเล่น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 เสือรอเล่นนะเสือ เสือโยนอีกสักรอบหน่อยไหมล่ะ อือกริบเลย ขึ้นมาสามพันแล้วกันอุ๊ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะแปดร้อยขออีกนิดนึงเถอะ สักห้าหกพันมา จะได้กำไรเยอะหน่อยโอ้แต่มันก็ยากอ่ะ ขอหมุนไป อีกสักแบบละกันนะ อีกสัก โอ้อุ๊ย อุ๊ย ขอประทัดเต็มถาดแบบเดิมได้ไหม เลิกจริงๆละ รอบเนี้ย ถ้าเต็มอ่ะ อุ๊ย อีกตัวเดียว ขอเหอะ สวย สวยมากไอ้หนู เออ เลิกแล้วทุกคน เลิกเลิกเลิก เลิกละ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกละ เสือขอบคุณมากนะ วันนี้เราเล่นพกทุนมาพันห้าได้แตกไปหกพันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันห้าพันหกเออกำไรสี่พันห้าได้อยู่นะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราเรียนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราเรียนหรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับเราเรียนด้วยเด้อเดี๋ยวเราเรียนจะมาเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งช่วงทุ่มสองทุ่มอ่ะเออประมาณนี้แหละยังไม่แน่ใจขอดูเวลาก่อนละกันนะโอเคไปแล้วค่ะไว้เจอกันช่วงมืดๆนะทุกคนไปละบุยบุย